Snapshot มีของเข้ามาใหม่ จะเป็นตัวไหน ผมจะพาไปดู นี่เป็นแฟลชตัวจิ๋วจากค่าย Medalight รุ่น F20 มีทั้งหมด 2 สี มีสีดำและสีเงิน ตัวนี้วัสดุทำด้วยอลูมิเนียม แข็งแรงทนทาน น้ำหนักเพียงแค่ 22 กรัม กำลังไฟปรับได้ 2 ระดับ ชาร์จแบตด้วย USB Type-C มีแบตเตอรี่ Lithium ในตัว ชาร์จเต็มใน 1 ชั่วโมงครับ ถ่ายได้ประมาณเกือบ 400 รูป ตัวนี้ควบคุมแฟลชด้วย 2 ปุ่มฟังก์ชัน ปุ่มที่ 1 คือปุ่มเปิดปิด และปุ่มนี้ยังเป็นปุ่มที่ปรับกำลังไฟ ปุ่มที่ 2 คือปุ่ม test flash ครับ แล้วข้างๆกันก็จะมีขีด 2 ขีด ตรงนี้เอาไว้บอกสถานะ บอกกำลังไฟก็จะมี1/2 และก็1/1 ครับ เพื่อนๆก็สามารถปรับกำลังไฟตามความชอบได้เลย ตอนเปิดใช้งานแฟลชตัวนี้ให้เพื่อนๆกดค้าง แล้วถ้าปรับกำลังไฟให้เพื่อนๆกดติ๊กติ๊กติ๊ก เดี๋ยวผมจะไปลองแฟลชตัวนี้ให้พี่ๆได้ดู ผมจะติดกับตัวกล้อง GR3 ติดกับตัวกล้อง GR4 แล้วก็ Fuji XE5 ครับ อุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องก็จะมี USB Type A to USB Type C แล้วก็คู่มือครับ ท่านไหนสนใจ Walk in เข้ามาหน้าร้าน หรือสั่งซื้อตามแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ได้เลยครับ เจอกันที่ Snapshot ช็อตเดียวครบ จบทุกเรื่องกล้อง